สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พายุเข้า ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆ อยู่เด้ สิแฮงก็บ่แฮง ฝนตกรินอยู่เบิดคืน เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็เบิดคืน มื้อนี้ก็สงสัยสิเบิดมื้อ ทางก็มาเละตุ้มเป๊ะ ไปยากมายาก ต้องระมัดระวัง เพราะมันเป็นถนนดินแดง มันเป็นดินเหนียว มันลื่น บางหม่องบางบ่อน ดูสภาพถนนช่วงหน้าฝน ก็สิประมาณนี้ ถ้าหน้าแล้งก็ไงง่อง ถ้าหน้าฝนก็เละตุ้มเป๊ะ ต้องใส่กางเกงขาสั้นเท่านั้น หรือว่าใส่รองเท้าบูท ฝนตกพอดีรำคาญ ตกพอดีเปื้อน สิแฮงก็บ่แฮง ต้องระมัดระวังในการขับขี่ อันนี้จะเป็นห้วยโมงนะจ๊ะ น้ำก็บ่หลายดอก เพราะฝนบ่ตกแฮง อยากให้มันตกแฮงๆ อยู่ ปลาสิได้ลงโต่งเนาะ อันนี้ก็ฝนตกรินปล่อยๆ บาดค่อยบาดแฮงอยู่เด้ พอดีไปยากมายาก ไปไสก็ดี บรรยากาศน่านอน อากาศเย็นๆ หนาวๆ พี่น้อง ฝนตกริน มีแต่นอนเท่านั้นล่ะ ดูสภาพถนน มันลื่นเด้ บางบ่อนนี่มันเป็นแบบ ถ้าเป็นสันโนนน่ะบ่ควรขึ้นไป มันลื่น ปีก่อนน่ะบ่าวหมีก็พารถล้มจังซี่แหละ มันลื่น เข่าแตก มันไถลไปเลย สภาพถนน มันบ่ค่อยมีหมากหินเนาะ มันเลยแบบเละตุ้มเป๊ะ บางบ่อนน่ะรถติดหล่มอีก ถ้าทางเข้าในเมืองแฮง บ่อนรถที่เที่ยวหลายๆ อ่ะ แฮงไปบ่ได้หน้าฝนเนี่ย รถใหญ่บ่ควรออกจากบ้าน ถ้ารถติดหล่มก็ต้องจ้างรถเขาเจ้ามาลากขึ้นอีก ทีละ 500 ทีละ 1,000 พุ้น ดูสภาพ บ่ว่าทางเส้นใด เละเบิดซุเส้น ดู ตีนนี่บ่ได้ย่างแดงเบิดขานี่ ใส่กางเกงขายาวบ่ได้เด้ ถ้าถนนแบบนี้ ลูกผู้ใดละมาย่างเลาะอีแถวนี้นะ ฮะ ถนนก็เละตุ้มเป๊ะ ถ้ารถใหญ่อันผ่านมานี่นะ บ่มีทางหลบ ขี้ตมสาดเต็ม โอ้ย อุ้ย พี่น้อง ขออย่างเดียว ขออย่าให้มีรถใหญ่วิ่งผ่านมา มันโตนขุม ดูสภาพ บ่ฮู้ว่าอีกจักภพจักชาติ สิได้ถนนลาดยางหรือว่าปูคอนกรีตคือเขาเจ้า เนาะ ไปยากมายากจังซี่ล่ะ ซุมื้อนี่รถใหญ่เขาเจ้าก็หลายเด้ ทางมันก็พังไว เบิ่งในทางนั่น จนบ่มีทางหลบพุ้น ตกลงไปขึ้นบ่ได้ ดูสภาพ อายา เมื่อยเด้ ขับรถแบบนี้น่ะ มันต้องระมัดระวัง เอ้ยยะ เอ้ยยะ ถ้าพลาดลงไปคืออัน เละตุ้มเป๊ะเลย ดูสภาพ เส้นทางทุกเส้นทาง อันนี้หน้าบ้านบ่าวหมีเด้อพี่น้อง มันก็สุดเส้นทางนั่นแหละ เพราะว่ามันบ่มีหม่องใดดี ส่วนใหญ่มันก็เป็นดินแดงเบิดน่ะ ขนาดว่าเส้นทางเนี่ยปกติมันบ่ค่อยเละตุ้มเป๊ะเด้ มันมีหมากหินหลาย หมากหินแห่ แต่ว่าอันนี้มัน นี่ เบิ่งพุ้น เละตุ้มเป๊ะ หน้าบ้าน เริ่มแล้วล่ะ เริ่มไปยากมายาก ถ้ารถใหญ่วิ่งบ่อยแฮง มันหนักเนาะ อันนี้ขนาดหมากหินหลายเด้นี่ หน้าบ้าน มันก็ยังเละขนาดนี้ ฝนมันตกซุมื้อหลายแล้ว ดินมันอิ่มน้ำ มันบวมน้ำ มันก็หล่ม นี่เบิ่งแหน่ ทางไปเถียงยายลุน เห็นแต่ฮอยรถเต็มอยู่ อันนี้กกไม้โค่นตั้งแต่หลายมื้อแล้ว บ่ได้ตัดออก ว่าสิให้เขาตัดให้ดึงไปปลูกหม่องใหม่ ต้นหูกวาง เสียดาย ดู เริ่มเละแล้ว เบิ่งแน่นี่ ย่างบ่ได้เด้นี่ มันหล่ม พุ้น ทั้งพุ้นออกทุ่งนาน่ะกะ ไปกะสิบ่ได้ เละตุ้มเป๊ะ ดูสภาพ มันหญ้าบ่เกิด เขาถมดินเมื่อปีก่อน ย่างแล้วดินติด อันนี้ก็ยังปล่อยๆ อยู่เด้ บาดค่อยบาดแฮง โพดโพฝน คันตกแฮงก็บ่ว่าดอก ตกผู้ดีไปยากมายาก เมื่อก่อนแถวนี้ก็ถมดิน เดี๋ยวนี้หญ้ามันเกิดเบิดแล้ว มันก็เลยบ่หล่มเนี่ย ถมใหม่เบิด เมื่อก่อนมันต่ำ ถมดินไปเบิดหลายรถอยู่ คุณยายพี่น้อง คุณยายเนี่ยตื่นมาแล้วก็เข้าสวน อยู่กับสวน เห็นปะ เห็นแต่หัว เห็นแต่กุบแล้วอะ จะแม่นคุณยาย ชีวิตติดสวน แต่ละมื้อแต่ละวันลาวก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เข้าสวนนั่นออกสวนนี่ สวัสดีคุณยาย
โอ้ย
คุณยายมานั่งทำอะไรตรงนี้
สบายดี หญ้านี่เบิ่งแน่
หญ้ามันก็มีอยู่ทุกที่นั่นล่ะ
นี่ก็ใกล้เนี่ย แต่ว่าบ่ลุกนี่แหละ
เบิ่งแน่ แล้วมาหลกในคันแทนาผู้ใด แล้วบ่ได้หลกอยู่ในนาเด้
นากะหลก มันโพ
พู้น โคกแนวบ่ได้ เปียกหมดยอดพี่น้อง ทั้งฝนทั้งแช่น้ำ
เออ
เอาแล้วน้ำโซลาร์เซลล์เขาปล่อยลงไสซะ
จักแล้ว
มื้อก่อนน่ะข่อยปล่อยลงให้เนี่ย
เบิ่งดู ไปทางไหน
คือเสียงไหลโจกๆ เขาปล่อยไปทางไหน ฝนตกก็ตกบ่แฮง แต่ว่าน้ำในไฮ่นาก็บ่มีเด้ ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ ตั้งแต่พายุเข้า พอปล่อยๆ ตกขี้คร้านปานนี้ก็บ่ต้องตกดอก ไปตกแต่ทางที่เขาเจ้าบ่ต้องการพู้นแหละ ทางเหนือพู้นตกจนว่าน้ำท่วมเขาเจ้า เป็นตาอีตนเขาเจ้าเนาะ อยู่ติดภูเขาแถมยังมาน้ำท่วมอีก ติดแม่น้ำ
บ่จักพบเชือกพบเสือ มีหม่องที่นี่แหละ
น้ำบ่ท่วมหญ้ามันเลยขึ้นอันนี้
เออ มีน้ำ
น้ำก็เริ่มสิแห้งเบิด ดีแต่ช่วงนี้ฝนก็เรื่อยๆ แต่ว่าสิแห้งก็บ่พอแห้ง
ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่กับมันบ่ลิน
ข้าวก็หังก็สีเขียวเด้พี่น้อง แรกๆ แล้วมันก็ติดเพลี้ย ติดพาก
ไปก็บ่ได้
พู้นเห็นแต่ฮอยเราอันถอนหญ้ามาเลาะคัน
โอ้ย เบิ่งแน่นะ น่ะ มาลุกได้สิ
แต่ละมื้อเราก็อยู่จั่งซี้ จนเที่ยงจนบ่าย ยามมื้อแลงก็จนค่ำ 6 โมง
แค่กะลุกเลยได้เตือนนี่ ไฮ่นี่ก็สองลำเลยนี่
มันบ่มีน้ำ
คืนนี้บ่ทันพอเช้ามื้อซ้ำนะ
เจ้าถอนลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะ
ไปลบมา
ขนาดว่าสับหญ้าเสียหญ้าแล้ว
สองสามไฮ่ก็
บ่พออาทิตย์มันก็ขึ้นอีกคือเก่า
นี่ค่ะ ลกนี่ได้ ลกหญ้าน้อยเนาะ มันก็บ่เบิดแล้ว
มันเกิดใหม่อยู่เรื่อย หญ้า
ลงแกะก็เป็นคัน ลงมาย่าง
โอ้ย มะเขือมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ คือบ่เห็นมีไผเก็บไป เบิ่งแหน่พี่น้อง มะเขือ มะฮุ่งยายนี่ก็ดกอยู่ ดกสู่ต้น มันบ่แดด โซลาร์เซลล์ก็บ่ค่อยไหล มันไหลอยู่แต่ว่าไหลบ่แฮง เนี่ย โซลาร์เซลล์สามแผ่น ถ้าแดดๆ จัดๆ นี่น้ำไหลคัก ไหลเบิดมื้อ อันนี้บ่ค่อยแดดมันก็ไหลอยู่แต่ไหลบ่แฮงเด้ ฝนตกรินเพราะว่าลม ลมเย็นๆ หนาวๆ ผักบุ้งบ่าวหมีก็บ่ได้เก็บขายมา 2 อาทิตย์แล้วเนาะ ว่าสิปาไว้จัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์จั่งสิค่อยเก็บ ให้มันหลายๆ ก่อน เก็บดูหลายแล้วมันป่งนำบ่ทัน กำลังยอดหลาย กำลังงาม เก็บเอาโลด ว่าพื้นผักบุ้งก็มีคนมาเก็บแล้วหั่นน่ะ มื้อวานลุงเลิศลาวก็มาเก็บ มื้อซืนนี่ ยายลาวก็เก็บซุมื้อหั่นล่ะ ไปเก็บ ผู้ใดเก็บก็เก็บแต่ทางนั้น บัดทางพี่ยอดบ่ได้หลาย บ่ได้อึดบ่ได้อยาก คันบ่เก็บเนี่ย ไผลงมาก็แม่นเก็บแต่ในหั่น ยายลาวมักกินผักพี่น้อง ลวกผัก แจ่วปลาแดกนะ
มื้อนี้อยากแกงหน่อไม้มื้อนี้
สิแกงหน่อไม้
เก็บเอาหน่อไม้แล้ว
หลายคนว่าให้บ่าวหมีใส่ปุ๋ย สาเหตุที่มันเหลือง บ่าวหมีใส่ปุ๋ยลงไปมันก็เหลือง บ่าวหมีเลยบ่ใส่ ต่อไปสิบ่ใส่ สิใส่อันเป็นปุ๋ยคอกเอา แต่มันก็โป่งยอดงามอยู่ แต่ว่าใบมันอยากเหลืองๆ เบิ่งในยอดนี่ อยากแต่แกงเทโพ แต่ว่าแกงบ่เป็น เนี่ย แกงใส่หมูสามชั้นเนาะ ทั้งพี่บ่ได้อึดบ่ได้อยาก ยายมาก็เก็บแต่ในหั่นนั่นล่ะ
โอ้ย สิกินหลายปานใดเนาะ
เก็บเอาโลด บางมื้อลูกสาวเพิ่นก็มาเก็บ
มื้อนั้นมันมาแต่มันมาเก็บเอาหรือบ่
มาเก็บนั่นล่ะ
วานนี่ก็มาเก็บบ่
บ่เห็น
เออ วานนี่ก็มา
ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาพี่น้องจ๋า เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ขาย เพราะว่าบ่มีเหน็บใหม่ หม่องได้ห่างเหน็บใหม่ แซมใหม่ ให้มันหลายกว่าเก่าก่อน หมากแตงอันจะไปเก็บแล้วตั้งแต่ไปมื้อนะ เดี๋ยวมื้อแลงไปเก็บ มีคนเหมา ไปเก็บให้มันเบิดน่ะ อันเหลืองๆ เหลืองๆ อ่ะ ยอดกำลังงาม หลังจากที่บ่ได้เก็บ 2 อาทิตย์มันก็หลายเด้ คันแม่นเก็บก็ได้ประมาณ 10 กว่ากำ ขายกำละ 10 บาท
กำละ 10 บาท สวัสดีพี่น้อง มาเก็บผักบุ้งมากับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ มาหักเอาหน่อไม้
หน่อไม้ก็เอาอยู่นี่
แม่น
ผักบุ้งก็เอาอยู่นี่
เออ หักแล้วหน่อไม้นะ
แสดงว่าแถวนี้บ่ได้อึดแนวกินพี่น้องจ๋า
พอได้กินคันยามนี้
เออ หน่อไม้น่ะก็บ่ได้อึดดอก อยู่สระกลางทุ่งนาน่ะก็หลายๆ หน่อไม้บงพุ้นเด้ บ่ได้กินหน่อไม้ป่าเด้ กินหน่อไม้บงแกงแซ่บเนาะ เพิ่นสิเอามาแกงหน่อไม้
หน่อไม้
บรรยากาศฝนตก ต้มไว้ยัง
ยังเลยนะ ห้องก็อันหักมานะ ผงไว้อยู่ในหนทาง
ฝนก็ตกรินปล่อยๆ คุณยายก็สู้ สู้กับฝน สู้กับแดด นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
ผุ่นหน่อไม้เพิ่นใส่ถุงเต็มถุง หักเอา หักเอา บ่ได้อึดหน่อไม้พี่น้อง
หักเอาแหนงมันเนี่ย เอาหน่อมันสองอัน
หน่อไม้ หน่อไม้บงเนาะ
แหนง
ซ้ำนี่ก็ซ้ำสิแกงแล้ว
กำลังแหนงออก กำลังแตกแหนงของเฮาหักก่อนอันนี้